อ่าสวัสดีครับอยู่กับอัศวินแม็คโครนะครับ เสร็จงานแล้วครับกลับบ้านได้นะครับโอ้ย เดินไกลมากเลยครับพันกว่ากิโลครับ งานวันเดียวครับ แถวบ้านครับเจ็ดพันครับ เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะครับผม ไปแล้วจริงๆขึ้นมาโคเปล่า ขึ้นมาโคเปล่า เดี๋ยวพาไปนั่งกับลุงบอล
ลุงอะไรพี่
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้างานครับผม ดูทางเข้าครับมาได้ก็เข้าได้ออกได้โอเคแล้วครับ นี่คือเขื่อนนะครับที่ลงไว้ นี่ครับโอ้โห ลงเขื่อนลงแผ่นนะครับแล้วก็หลังบ้านนะครับ ตามคลิปแรกนะครับหลังบ้าน เดินบนถนนมาครับเมื่อเช้า ระวังรถนะตินติน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเสร็จงานนะครับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ ช่างกลับไปหมดแล้วเหลือแค่พี่หัวหน้าช่างคนเดียวครับ เก็บงานเก็บงานครับ เออ ไปขึ้นไปดิ ไปขึ้นไป ไปขึ้นแบบอิงอิงอ่ะไป ขึ้นปีน คือปีนขึ้นไปดิ อึ๊บ โอ้ไม่เอารองเท้าเลย อืมด่าคลิปนี้ดูดิมีดราม่าไหมครับ นู่นบ้านประตูบ้านอยู่นู่นครับ มอไซค์ก่อน ดูนี้เดินมาดีกว่า ลำบากด้วยเนี่ยถ่ายคลิปมือ โอ้เดี๋ยวต้องฝ่าถนนอีกแล้ว ไกลมากครับระยะทาง โอ้แดดย้อนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทีมงานซินมาโคนะครับ นี่ก็ห้าโมงครับได้เวลาเลิกงานพอดีครับผม เจ็ดพันนะครับ งานนี้เต็มวันพอดีครับผม อืมไม่ดูมาดูอะไรครับดูมาโคเดินกลับบ้านครับวันนี้คลิปนี้ ห่วงยางก็มีนะไว้รองสำหรับเดินถนน แต่ว่าคนงานกลับไปหมดแล้ว เราเข้าไปจอดข้างในเลยครับ เอ้ยไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวออกงานอีกนี่ว่า ส่วนมากจะจอดข้างนอกนะครับข้างในเป็นปูนนะเดินเข้าไปเดี๋ยว ไอ้นี่หมดครับเป็นรอย ถ้าไม่มีดินจอดบนนี้ได้นะครับแต่ถ้ามีดินจะจอดนู่นครับตรงที่ถ่ายให้ดูครับ ไว้สำหรับล้างรถนะครับ เพราะว่าเอาไว้แคะดินตรงนั้นนะครับเอาไว้ล้างรถ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ